อะไรวะเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่ะตัวนี้นะฮะมันคือเครื่อง Car-O-Liner เป็นเครื่องดึงตัวถังนะครับที่ทันสมัยที่สุดที่
อืม
Mazda มีมาจากสวีเดน
อ่า
ที่เนี่ยเขามี
โอ้โห
ก็จริงๆอาจจะไม่มีทุกถูศูนย์หรอกแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ไม่แน่นะแต่ว่าที่เนี่ยมีไม่ว่าจะเป็นชนหนักแค่ไหนอ่ะ
อ่า
ถึงไม่ถึงขนาดบี้ทั้งคันอ่ะ
อ่า
คันนี้ทำได้หมด
คือไม่ถึงขนาดแบบยุบหน้าหลังเป็น
อ่าใช่ ไอ้เครื่องเนี้ย
กระป๋องเบียร์ขนาดนั้น
ทำได้หมดเอาละฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะจะได้อะไรบ้างหนึ่งคือตอนนี้ศูนย์บริการ Mazda นาทีนะครับผมมีส่วนลดพิเศษและอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือโปรโมชั่นร้านอาหาร
ครับ
Take a Bed นะครับผม
ครับ
ใครแคปวิดีโอนี้ไปแล้วไปโชว์ที่ร้าน
ครับ
บอกว่าดูวิดีโอนี้มาส่วนลดไปเลย
โอ้เบอร์ตองตัวท็อปเลย
เอาเฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำงาน
เอาท่านเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
โอ้โหอย่าลืม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีต้อนรับทุกคนนะเข้ากับรายการเจี๊ยบสามช่าพาทัวร์
โอ้ ขาวอวบทุกคนเลย
อีพี นี้เป็น อี พี พอแล้วเฮ้ยทำงาน
โทษโทษโอ้โห
อี พี นี้คือ อี พี ที่เก้านะครับผมอย่างที่เห็นนะฮะเมื่อกี้นายด้วงไปรูปๆคำๆนะฮะ
ครับ อือหือ ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์บริการ Mazda
นาที
นาทีราชพฤกษ์
นี่
เป็นศูนย์บริการที่
อ่ะ
ครบวงจรอีกเหรอว่ารถใหม่ที่น้าอยากได้เนี่ยก็ซื้อได้
ผม เอาแค่ว่าเนี่ยผมมาเนี่ยผมเห็นข้างหน้าเนี่ย
เออ
อยากได้ทุกตัว
เออรถใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่เซลล์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
โอเค ที่นี่นะเขามีศูนย์ซ่อมสี
ครับ
มีศูนย์ service
ฮะ
แล้วมีฝ่ายขายด้วย
เออ
และที่สำคัญวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเฮียนาทีผู้โด่งดัง
เฮ้ย ตัวเป็นๆ
ตัวเป็นๆเดี๋ยวเราจะไปถามเขาว่าความเป็นมาเป็นยังไงเขาเปิด
โอ้โห เขาฟอกปะเขาฟอกปะวะ
ฟอกอ๋อฟอกสบู่
ใช่
เออมึงก็เล่นหาอะไรช่วงนี้กำลังดังด้วย
เออ ใช่ไงเออ
เออ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาว่าความเป็นมาเขาเป็นไงเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
ครับ อ่ะ
แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษ
ไอ้ตรงนี้ต้องมีเลยสำคัญเลยถ้าเจอเจี๊ยบสามช่าเจอเอ็มซีสายฮาต้องมีต้องดูให้จบอืม
ต้องมีต้องมีต้องมี โปรโมชั่นต้องมี ต้องมีใช่ เดี๋ยวเราตามไปดู
อ่ะ
นะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเฮียกัน
ครับ
ตามกันไปเลยครับผม
เฮียนาทีครับ
เอ้ยยังเล่นอะไรแล้ว
ขอโทษโทษโทษ
เดี๋ยวก็ยามก็จับเอาละครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเรามานั่งอยู่กับผู้บริหารนะครับผมผู้บริหารศูนย์ Mazda แห่งนี้นะฮะคือคุณณทีกองเกตใหญ่นะครับผมหรือเฮียณทีนะครับผมสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแอดมินครับสวัสดีครับนาดวงครับ
สวัสดีครับ ผมถามก่อนเลยว่าเราเนี่ยทำมานานอย่างฮะศูนย์นี้
ก็ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับย่างขึ้นปีที่สี่นะครับ
ยังปีที่สี่
ครับผม
สำหรับศูนย์ Mazda
ครับ
แล้วมีที่อื่นอีกไหมฮะ
เอ่อเราก็จะมีศูนย์มิตซูบิชินะครับ
ครับผม
มามิตซูนาทีราชพฤกษ์นะครับซึ่งก็อยู่ด้านข้างมือนะฮะ
อ่า อ๋อด้านข้างเลยนะฮะ
ครับผม
ติดกันเป็นลูกแฝด
ทาง
เป็นลูกแฝดเลย
ครับอ่าติดกันนะฮะครับ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีทำรถมือสองด้วย
ใช่ครับ เราก็มีเอ่อเปิดอ่ารถมือสองด้วยนะครับ
อ๋อ
ที่ซอยบางแวกนะฮะ
โอ้โห
ครับ
แล้วก็
ชื่อ จี ที จี ที Auto
จี ที Auto อ่าจี
ครับ
ที Auto เป็นศูนย์รถมือสองเนาะไม่ว่าจะ turn ขายแลกเปลี่ยนได้หมด
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มีอู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็มีอู่สองอู่นะครับ
มีอู่สองอู่สำหรับเบี้ยซ่อมอู่ที่ไม่ใช่ซ่อมห้าง
ครับ อ่าใช่ครับ
ครับผม
เอ่อสาขาแรกก็อยู่สาธุประดิษฐ์นะฮะ
อืมเราเปิดมากี่ปีแล้วที่นั่น
ไอ้ตรงนี้ก็เปิดมาประมาณ สี่สิบ ปีฮะ
สี่สิบปีโอ้โห
สี่สิบปี
สี่สิบปี
ครับ
มากกว่าอายุผมด้วย
ครับ
ครับผม
นะครับผม
อ่า ส่วนที่ราชพฤกษ์นี่ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบหกฮะ
สิบหกโอ้โหแต่ละที่นี่คือไม่ธรรมดานะ
ครับ
อันนู้นสาขาพ่อ
นะ อ่า
ที่สาธุ
ครับที่
อ่าอัน
อัน
สาธุประดิษฐ์
นี้คือสาขาลูก
นี้สาขาลูก
ใช่
ครับ
ครับผมเป็นอู่สาขาลูก
ส่วนศูนย์บริการนี่คือหลานเพราะ
ครับผม
ครับ
ว่าแค่สามปีนะ
เป็นหลานเป็นเป็น generation ใหม่
ครับ
generation ใหม่โอ
อ่า
ใช่ครับ
เค
ครับผม
จุดเด่นของเราคืออะไรครับคุณพ่อเราถึงทำได้มาถึงขนาดนี้ครับ
อ่า จุดเด่นก็คือเรื่องของการทำบริการหลังการขาย
อ่า
นะครับ ซึ่งเราก็มีประสบการณ์เรื่องของการจัดซ่อม โดยเฉพาะงานซ่อมสีและตัวถังนะครับ
อืม
ตัวผมเองเนี่ยคือเราเป็นช่างมาก่อน
อืม
อ๋อ
นะครับซึ่งประสบการณ์ที่เราเป็นช่างมาเนี่ยในยุคเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องมือพิเศษนะฮะ
ครับ
อืม
เราจะต้องใช้ทักษะของเรา
อ๋อ
นะการซ่อมนี่ก็ต้องใช้ทักษะใช้เครื่องมือที่เรามีในในยุคนั้นนะ
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันตอนนี้มันต่างกันมาก
ครับ
อืม
ทีนี้พอมีเครื่องมือที่เป็นทันสมัยในปัจจุบันเนี่ยทำให้ในการจัดซ่อมเนี่ยง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
สำหรับเรานะฮะ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีเครื่องมือที่ทันสมัย
ครับ
ครับ
นะฮะ เป็นแท่นดึงตัวถังด้วยตรวจสอบด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
โอ้
จากประเทศสวีเดนนะครับ
สุดยอด
ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็ช่วยทำให้การจัดซ่อมของเราเนี่ยได้มาตรฐานตามที่มาสด้ากำหนด
อ๋อ
ผมมองว่าเป็นกำไร
ครับ
ใช่
ของผู้ใช้
ใช่เป็นกำลังของผู้ใช้ที่แบบ
ครับ
ครับ
มีเครื่องมือมาช่วยให้รับรถได้มากขึ้นแล้วทำรถคุณให้เร็วขึ้น
ต้อง
อันนี้ก็เชื่อว่าเกิดจากการที่เราและทีมงานนี่นะได้ทุ่มเทนะการทำงานให้กับลูกค้านะฮะอย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
อืม อืม
ครับ
เอาเป็นว่าผมเองเป็น
สุดยอด
first impression แรกที่มา
อ่าใช่นะด้วงเพิ่งเคยมานะครับผมต้องบอกก่อน
แล้วก็ ครับนาเจี๊ยบอาจจะคุ้นหน่อยกับเฮียนาทีกับโชว์รูม
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
มาสด้านาที
ครับ
ครับ
ตัวผมเองครั้งแรก
อืม
คือเข้ามาแล้วเรารู้สึกอยากออกรถ
อ่าใช่
ครับ
แม้กระทั่งพื้นที่ที่ผมนั่งอยู่
ไหม
ผมไม่ได้อวยแต่ผมพูดจากความรู้สึกตัวผม
ครับ
ถ้าใครไม่เชื่อผมอยากให้ท่านที่จะออกรถ
ลองมาดู
สักคันหนึ่ง
ด้วยตาตัวเอง
ครับ
ต้องมา
ใช่ต้องมาดูด้วยตาตัวเอง
แล้วคุณจะความรู้สึกเดียวกับผมแน่นอนนะครับ มากกว่านั้นถ้าสมมุติว่าคุณนำรถมาเป็นทันแนนบำรุงรักษาหลังจากการใช้รถแล้ว
อ่า
คุณจะได้เจอกับการบริการที่ผมมองว่าคือการ service mind คือหลังการขายจริงๆ
ใช่
ผมเห็นพนักงานยืนรอ คุณลูกค้าที่ เสร็จแล้วมารับรถกำลังจะกลับ
อ่า
คุณลูกค้าก็นานมาก อาจจะต้องโดยเฉพาะคุณลูกค้าผู้หญิง
อ่าก็ต้องนิดนึง
ต้องกว่าจะวางกระเป๋ากว่าจะปลดเบรกมือกว่าจะคาด
ต้องให้เข้าที่อ่ะถึงจะออกรถได้
belt กว่าจะไอ้กูอยู่ไหนอะไรยังไงปึ้ง
ครับ
everything jingle bell มาก สุดท้ายคือก็ยืนอยู่ท่าเนี้ยรอ
จนกว่าเขาจะไป
ออกรถปั๊บพนักงานสวัสดี
นี่แหละสุดยอดนะฮะเป็นมาตรฐานที่
ครับ
ผมผมไม่ได้อวยแต่นี่คือผมมาแล้วผมเห็น
สุดยอด อ่า
ผมพูดในสิ่งที่ผมเห็น
ครับ
อืม
เออ
ครับ
โอเคงั้นสุดท้ายนะครับผมให้เฮียฝากถึงลูกค้าที่เคยมาแล้วหรือลูกค้าที่ยังไม่เคยมานะ
อืม
ครับ
ครับผมเข้ามาใช้บริการศูนย์เรา
ครับ
นะครับผมลองฝากเขาหน่อยดิว่าทำไมถึงต้องมาหาเรา
ก็ ทางมาสด้านทีนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ก็ในส่วนของการให้บริการเนี่ยเรายัง ยึดมั่นเรื่องของการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ อยากจะให้ฝาก สมาชิกนะฮะหรือว่าลูกค้าที่เคยเข้ามาใช้บริการเนี่ยนะฮะแนะนำเพื่อนๆนะฮะลองใช้บริการที่มาสด้านทีราชพฤกษ์นะครับท่านใดที่ยังกำลังจะตัดสินใจอยู่เนี่ยเชื่อว่ามาติดต่อที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ
ครับ
อืม อย่างนี้ครับเฮีย
ครับ
ผมอยาก ถามหน่อยว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรสำหรับรถ Mazda ที่จะเข้ามาที่ศูนย์บริการเราบ้างฮะ
อ่า
ครับ ตอนนี้เราก็มีจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้งานบริการนะฮะ service นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ครับ
เราจะมีส่วนลดค่าแรงให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
รอเลยครับ
ครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
รออะไรครับปรบมือ สุดยอด
นะฮะลูกค้าที่สะดวกก็ มาใช้บริการนะครับแล้วก็รับโปรโมชั่นนี้ไปนะครับ
โอเคสุดยอด
อ่าครับผม
อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมสงสัยแล้วผมรู้สึก
มึงก็ขี้สงสัยเนี่ย
ได้ยินพอดี
อ่าอ่า
อ่าครับ
ชอบเรื่องชาวบ้าน
อ่าโอเค
อ่าครับ
พอดีผมรู้สึกว่าเฮียทำอีกหนึ่งธุรกิจ
อ่า
อ๋อ
ที่ตรงข้ามเลย ภาษาอังกฤษเขาเรียก contrast
Convert
ครับ
ไม่ใช่นะรองเท้า
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> ครับ
เป็นธุรกิจเลยครับ
อ๋อเป็นร้านอาหารครับ
อ๋อ
ครับ
อย่าบอกว่าเฮียเป็นเชฟเอง
อ๋อก็ชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อ่
นั่นไง ผม
ครับ
า
ว่าจุดเริ่มต้นต้องมาอย่างนี้ อยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
ครับ ก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ
ครับ
อ๋อ
อ่าที่ตั้งก็คือจริงๆก็อยู่ถนน อ่าบางเชือกหนัง นะครับ
ครับ
อืมชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อ
อืม
เฮีย
ร้านเทคอเบส
Take a Base
Take a Bed
ครับ
อ่า
ครับ
ผมว่าหลายคนน่าจะรู้จัก
เป็นสไตล์ประมาณไหนครับ ผมขอกินไอ้นิดๆอ่
ก็เป็นสไตล์อิตาเลียนนะฮะ
นี
อ่าเป็นอา
่
า
หารไทยอิตาเลียน
อืม
แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย
อื
โอ้โหครบแล้ว
ครับ
ม
ว่าครบสงสัยแล้วเราต้องไปว่ะ
ครับ
ผมขอสิทธิพิเศษหนะครับ
อ่า
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครับเฮีย
มีโปรโมชั่น
อ๋อ
อ่า
อะไรสำหรับคนดูคลิปไหม
ยินดีเลยครับ ก็เราก็จะมอบเป็น อ่าส่วนลดพิเศษให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูอ่าคลิป YouTube อันนี้นะครับ
อืม
ก็เราจะมีส่วนลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลูกค้าแคป
อ๋อ
วิดีโออันนี้มา
อ่าแคปหน้าจอ
แล้วไปแจ้ง
แคปหน้าจอ
ตอนสมมุติว่า
ที่ร้าน
ครับ
จ่ายเงินเช็คบิลอ่าเนี่ยมาเพราะว่าดูจากอันนี้ลดรับไปเลย
ครับจ่ายเงินเช็คบิล ใช่ครับ ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าโอเค
ครับ
โอเค
เอาละฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะจะได้อะไรบ้าง
อืม
หนึ่งคือตอนนี้ศูนย์บริการ Mazda นาทีนะครับผมมีส่วนลดพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของค่าแรง
อืม
ระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมง
อ่า
ครับ
เออ
ใครที่นัดคิวมาตอนนี้ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าแรง
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือโปรโมชั่นร้านอาหาร Take a Bed นะครับผม
อ่า
ครับ
ใครแคปวิดีโอนี้ไปแล้วไปโชว์ที่ร้าน
ครับ
บอกว่าดูวิดีโอนี้มาส่วนลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือตอนนี้เขาไม่ได้ลดนะฮะแต่ว่าดูคลิปนี้ได้ลดแน่นอน
ครับ ครับ
อ่ะฮะเราก็ได้คุยกับเฮียนาทีไปแล้วนะครับผมบอสใหญ่ของ Mazda นาทีเนาะแล้วก็มิตซู
ผมก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วก็ดีใจแทนคนที่ใช้รถ Mazda ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ผมฝาก
ใช่
Mazda ที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน
ครับผม
ครับ
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็
โอเค
ลาคุณนาทีก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศศูนย์กันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณเฮียนาทีมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
เป็นไง
โอ้ ดูดิเนี่ย
วันนี้ พามาวันนี้เป็นไง้
โอ
ฮะเหงื่อแตกเลยนะ
เฮ้ย เอาสุดท้ายแล้วอะไรวะเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่ะตัวนี้นะฮะมันคือเครื่องคาโอไลเนอร์เป็นเครื่องดึงตัวถังนะครับที่ทันสมัยที่สุดที่
อืม
Mazda มีมาจากสวีเดน
อ่า
ที่เนี่ยเขามี
โอ้โห
ก็จริงๆอาจจะไม่มีทุกถูศูนย์หรอกแต่ว่าเราก็เราก็ไม่ไม่แน่นะแต่ว่าที่เนี่ยมี เออ
ไม่เคยเห็นแต่ว่าไม่ได้บูลลี่ใครแต่ว่าที่ผมถามนะเจี๊ยบคือผมงง
อ่า ใช่ เออ
มันคืออะไรวะอลังการ
เออมันก็คือ
งานสร้างมันมีปืนเลเซอร์อะไร
นั่นแหละ สำหรับรถไม่ว่าจะเป็นชนหนักแค่ไหนอ่ะ
อ่า
ถึงไม่ถึงขนาดบี้ทั้งคันอ่ะ
อ่า
คันนี้ทำได้หมด
คือไม่ถึงขนาดแบบยุบหน้าหลังเป็น
อ่าใช่ ไอ้เครื่องเนี้ย
กระป๋องเบียร์ขนาดนั้นอ่า
ทำได้หมด เออนั่นแหละ
และรู้สึกว่ามันจะเป็นระบบดิจิทัล โอ
ดิจิตอลที่ไม่ใช่แอนะล็อก
้ อืม
ดิจิตอล
โอ้โห
ภาษาอังกฤษเป็นไง
ชัดมากมึงนี่เออ
ชัดมาก โอเควันนี้นะครับผมก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผม
ครับ
กับเจี๊ยบสามช่าพาทัวร์ อี พี เก้า นะฮะ
อ่า
วันนี้ผมกับนาด้วงขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับผม
แล้วคลิปต่อไปเราจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนาด้วงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกระเจี๊ยบครับสวัสดีครับ